ทุกคนมันคือคีย์บอร์ด มันคือคีย์บอร์ดในตำนานทุกคน ฟังเสียงฟังเสียง มันเป็นรองเท้านะ FC แล้วทุกคนดูพื้นเขา พื้นเขามีลวดลายหลายแบบมากครับทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ย กันลื่นได้เป็นอย่างดีนะทุกคน สามารถไต่บนเขายอดเขาไปถึง เอเวอเรสต์ได้เลยนะทุกคน งงไหม ผมก็งง ผมพูดอะไรออกไป สามารถเดินจากนี่ไต่เขายันขึ้นเอเวอเรสต์ก็ทำได้นะทุกคน ชอบไหม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะทุกคน และที่สำคัญนะครับ มีเหล้ากังมาขายด้วยทุกคน ในหน้าโปรไฟล์ผมเข้าไปซื้อกันเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็รีวิวแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ชอบตอนแกะของใหม่ครับเคยเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน รู้สึกเหม็นใช่ไหมล่ะ